สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีอะไรจะทำคลิป ก็เลยมาทำอะไรที่มันสร้างสรรค์นะครับ แล้วมันคืออะไร ไปเราไปชมกันเลย
หนูซาลาเปาครับหนูซาลาเปาครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับรู้ไหมครับว่าหมากับแมวอะไรเกิดก่อนกันครับ หนูเปาครับหนูเปาหนูเปามองกล้องหน่อยครับหนูเปา หนูซาลาเปาครับ ไก่กับหมาเฮ้ยหมากับแมวอะไรเกิดก่อนกันครับ รู้ไหมครับ รู้ไหมครับ คุณรู้ไหมครับ รู้ไหมครับ ไม่รู้เหรอครับ หมากับแมวอะไรเกิดก่อนกันครับ ไม่รู้เหรอครับ ไม่รู้จริงเหรอครับ รู้ยังครับหมากับแมวอะไรเกิดก่อนกันครับ อ้าวนมมือเอา รู้หรือเปล่าครับเนี่ยนี่รู้เปล่าเนี่ยทำหน้ามึนๆเนี่ยรู้เปล่าว่าคำถามคืออะไร อ๋อไม่รู้อ๋อไม่รู้เหรอครับอ๋อโอเคงั้นข้าม ไปเลยแล้วกันหนูซาลาเปานะครับขอโทษที่มาถามนะครับ หนูกังฟูครับหมากับแมวอะไรเกิดก่อนกันครับ รู้ไหมครับ หนูฟูครับหนูกังฟู หนูรู้ไหมครับ รู้ไหมไม่รู้เหรอ รู้ปะ หมากับแมวอะไรเกิดก่อนกัน เอาแล้วยืนทำไมครับผมแค่ถามครับไม่ได้ให้ยืนฮะ รู้ไหมครับว่าหมากับแมวอะไรเกิดก่อนกันครับ รู้ไหมครับ ไม่รู้เหรอครับรู้ไหมเนี่ยถามจริงรู้ไหมเนี่ย อ๋อไม่รู้เหรอครับ รู้ไหมเนี่ยถ้ารู้ก็ช่วยตอบหน่อยนะครับรู้ไหมครับหมากับแมวอะไรเกิดก่อนกันครับ เงียบ สงสัยไม่ช็อตเอาเป็นว่า ขอโทษที่มาถามนะครับขอโทษที่มาเสียมา แบบว่ามายุ่งในชีวิตเวลาอันนอนนิดของกังฟูนะครับขอโทษทีครับผมนะหนูอังเปาครับหนูรู้ไหมครับว่าหมากับแมวอะไรเกิดก่อนกันครับ รู้ไหมครับ รู้ไหม รู้ไหมครับ รู้หรือเปล่าครับรู้ไหมรู้ไหมรู้หรือเปล่าครับ รู้ไหมครับหมากับแมวอะไรเกิดก่อนกันครับ ไม่รู้เลยครับ มีหาเอาสายกล้องเลยฮะแล้วหนูซาลาเปาครับมาทำอะไรครับคือรู้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ เอ้า สรุปนี่หนูเปาหิวใช่ไหมครับ หนูเปาครับ หิวใช่ไหมครับจะแดกกล้องตากล้องเนี่ยหิวหรือเปล่าครับเนี่ย ฮะ อ่ะสามตัวแรกไม่รู้ว่าหมากับแมวอะไรเกิดก่อนกันนะครับนะฮะก็เดี๋ยวเราไปถามอีก2ตัวที่เหลือเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันว่าจะมีตัวไหนตอบได้บ้างนะครับผมนะป่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลย ใครสั่งไอ้สอยมานอนในห้องน้ำเนี่ยเฮ้ยนะเอาเป็นว่าไหนก็ตื่นกันแล้วนะครับนะฮะสตีฟครับสตีฟรู้เปล่าว่าหมากับแมวอะไรเกิดก่อนกันครับสตีฟครับ เงียบกริบ คุณสตีฟครับรู้ไหมครับหมากับแมวอะไรเกิดก่อนกันครับ ไม่ตอบผมเลยไม่มีใครตอบผมเลยอ่ะโอ้โห อ่ะไหนๆเราก็เจอสองตัว สุดท้ายแล้วนะครับเราจะมาถามน้องปิงปิงครับน้องปิงปิงครับน้องปิงปิงรู้ไหมว่า น้องปิงปิงครับมึงช่วยมองกล้องกูหน่อยครับ มึงช่วยมองกล้องกูหน่อยครับ มองครับมอง มึงมองสิครับมองจะถามคำถามหน่อยครับผมนะว่า มึงไม่มองใช่ไหมเนี่ยมึงจะมองไหมมึงจะมองไหม มองหน่อย หนูคำโปครับรู้ไหมว่าหมากับแมวอะไรเกิดก่อนกันครับ หนูคำโปครับ มึงครับมึงอ่ะมึงอะไรมึงอ่ะ <laughs> หันมองกล้องก่อน มาคุยกันก่อนครับมาคุยกันก่อนอ่ะมาคุยกันก่อนรู้ไหมว่าหมากับแมวอะไรเกิดก่อนกันครับ รู้ไหมครับ คุณรู้ไหมครับ รู้ไหม ทำหน้าแบบเหมือนมึนเหมือนเพิ่งตื่นเนาะ ไม่มีใครรู้เลยว่าหมากับแมวอะไรเกิดก่อนกันเนี่ยพวกนายนี่พวกนายเป็น สัตว์ภาษาอะไรเนี่ยรู้ไหมนายสตีฟรู้ไหมเนี่ย นมตูดเลียตูดลูกยังไงเท่าไหร่ฮะ อ้าวแม่งร้องหาแม่ <laughs> ฟ้องแม่แล้วเอา สรุปไม่มีตัวไหนรู้เลยว่าหมากับแมวอะไรเกิดก่อนกันเลยนะฮะหนูรู้ไหมปิงปิงหนูรู้ไหม รู้เปล่าอะไรหมากับแมวเกิดก่อนกันรู้ไหมรู้เปล่าไม่รู้เหรอ รู้เปล่า รู้หรือเปล่า คำโปอะไรรู้ไหม ไม่รู้เลยเหรอพวกมึงเป็นสัตว์ภาษาอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยฮะ มึงรู้บ้างไหมเนี่ย มึงเป็นแมวเนี่ยมึงต้องรู้เนี่ยเนี่ย เป็นแมวภาษาอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยเนี่ย รู้เรื่องไหมเนี่ยรู้เรื่องไหมถามว่ารู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหม ถามว่ารู้เรื่องไหมเนี่ยมีร้องโอ้ ไอ้นี่มันก็ขี้งอนยังเลยเว้ยไอ้นี่ก็สงสัยยิ้มหายเลย รู้ไหมเนี่ยถามจริง ไม่รู้โอ้ น่าเสียดาย
ว่านะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรทำ ไม่มีตัวไหนรู้เลยว่าหมากับแมวอะไรเกิดก่อนกันนะครับก็ เอาเป็นว่าจบคลิปเพียงเท่านี้ชอบก็กดไลค์กด subscribe กันเยอะๆนะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ รอดูแล้วกัน ใครมาทำอะไรวะ ใครมาทำอะไรเนี่ยทำอะไร ทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกัน มานอนในห้องน้ำ รู้ไหมว่ามันหนาว